ดำนาครับดำนา นั่นหนูจ๋านะครับหนูจ๋า หนูจ๋าดำไปไหม แล่นดำเลย นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านไกลนะครับผม เนี่ยบรรยากาศวิวสวยๆ ท้องฟ้าครับ ทุ่งนา ครับตอนนี้กำลัง ดำนาอย่างขมักเขม้นนะครับ ท้องฟ้าครับ ทุ่งนา ครับตอนนี้กำลัง ดำนาอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่เมาะแม่ไอ้จอยจะวิ่งดำเลย จะวิ่งดำแล้วครับผมดำนาครับดำนา นั่นหนูจ๋านะครับหนูจ๋า หนูจ๋าดำไปไหม แล่นดำเลย นี่เมาะแม่ไอ้จอยจะวิ่งดำเลย จะวิ่งดำแล้วครับผม นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านไกลนะครับผม ดำนาต่อ เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้3 คนครับผม4 คน ใช่ นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านไกลนะครับผม หนูจ๋า ลามดำ3 4พี่น้องนะ4พี่น้องครับผม จะให้เสร็จตรงนี้ก็กินข้าวพอดี เสร็จมั้ง เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแป๊บแป๊บแป๊บ นี่แหละครับ มาเข้าไปดำนาช่วยนะครับผม นี่ครับ3 4 คนนะมา แม่ นี่บรรยากาศประมาณนี้3 คนครับผม4 คน ใช่ จะให้เสร็จตรงนี้ก็กินข้าวพอดี เสร็จมั้ง เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้3 คนครับผม4 คน ใช่ แดดก็ร้อนน้ำแดดก็ร้อนวันนี้ฝนไม่ตก น้ำก็ไม่ค่อยมีนะผม น้ำทำนาก็ไม่มี ฝนตกก็ไม่มีน้ำ แล่นดำแล่นดำ จอยผมดำ นี่นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะครับบรรยากาศทุ่งไรทุ่งนานะดำก็ประมาณนี้ผม จะเอาให้เสร็จตรงนี้ก็กินข้าวพอดี เสร็จมั้ง เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแป๊บแป๊บแป๊บ แล่นดำแล่นดำ จอยผมดำ นี่นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะบ๊ายบายไปก่อน นี่ครับ มือก็เปื้อนนะมือก็เปื้อนนะ พอดีโทรศัพท์มาก็เลยรับโทรศัพท์ ก็เลยทำคลิปซะเลยครับผม โอเคครับทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะบ๊ายบายไปก่อนเนี่ยบรรยากาศวิวสวยๆ นี่ครับ มือก็เปื้อนนะมือก็เปื้อนนะ พอดีโทรศัพท์มาก็เลยรับโทรศัพท์ ก็เลยทำคลิปซะเลยครับผม แดดก็ร้อนน้ำแดดก็ร้อนวันนี้ฝนไม่ตก น้ำก็ไม่ค่อยมีนะผม น้ำทำนาก็ไม่มี ฝนตกก็ไม่มีน้ำ นี่บรรยากาศประมาณนี้3 คนครับผม4 คน ใช่ นี่นะครับบรรยากาศทุ่งไรทุ่งนานะดำก็ประมาณนี้ผม นี่นะครับบรรยากาศทุ่งไรทุ่งนานะดำก็ประมาณนี้ผม วันนี้ไม่ได้ไปบ้านใครนะครับมอมอแม่แม่ กลางไร่โคงนา ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยมื้อนี้เด้อ โอเคครับทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะบ๊ายบายไปก่อน ดำนาครับดำนา นั่นหนูจ๋านะครับหนูจ๋า หนูจ๋าดำไปไหม แล่นดำเลย นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านไกลนะครับผม ท้องฟ้าครับ ทุ่งนา ครับตอนนี้กำลัง ดำนาอย่างขมักเขม้นนะครับ จอยผมดำ นี่นะครับ ประมาณนี้นะคุณ นี่แหละครับ มาก็ไปดำนาช่วยนะครับผม นี่ครับสามสี่คนนะมา แม่ หนูจ๋า ลามดำสามสี่พี่น้องนะ สี่พี่น้องครับผม จอยผมดำ นี่นะครับ ประมาณนี้นะคุณ นี่ครับ มือก็เปื้อนนะมือก็เปื้อนนะ พอดีโทรศัพท์มาก็เลยรับโทรศัพท์ก็เลยทำคลิปซะเลยครับผม หนูจ๋า ลามดำสามสี่พี่น้องนะ สี่พี่น้องครับผม แล่นดำแล่นดำ โอเคครับทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะบ๊ายบายไปก่อน นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านไกลนะครับผม ดำนาต่อ นี่ครับ มือก็เปื้อนนะมือก็เปื้อนนะ พอดีโทรศัพท์มาก็เลยรับโทรศัพท์ก็เลยทำคลิปซะเลยครับผม หนูจ๋า ลามดำสามสี่พี่น้องนะ สี่พี่น้องครับผม จอมแจมจอมแจมนะครับ ใช่ก็หยุดทำคลิปแป๊บนึง นะครับ จะเอาให้เสร็จตรงนี้ก็กินข้าวพอดี เสร็จมั้ง เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแป๊บแป๊บแป๊บ จะเอาให้เสร็จตรงนี้ก็กินข้าวพอดี เสร็จมั้ง <laughs> เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแป๊บแป๊บแป๊บ หนูจ๋า ลามดำสามสี่พี่น้องนะ สี่พี่น้องครับผม นี่ครับประมาณนี้ผม เนี่ยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ้านใครนะครับผม จอมแจมจอมแจมนะครับ เดี๋ยวก็หยุดทำคลิปแป๊บนึง นะครับ นี่แหละครับ มาเข้าไปดำนาช่วยนะครับผม นี่ครับสามสี่คนนะมา แม่แดดร้อนน้ำแดดร้อนวันนี้ฝนไม่ตก น้ำก็ไม่ค่อยมีนะผม น้ำทำนาก็ไม่มี ฝนตกก็ไม่มีน้ำ นี่บรรยากาศประมาณนี้ สามคนครับผมสี่คน ใช่ แลนดำแลนดำ นี่แหละครับ มาเข้าไปดำนาช่วยนะครับผม นี่ครับสาม